รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
นมัสการ ท่านชีปะขาว
เจริญพรเย้ยจะบ้าแล้วอาจารย์ก็โทรเคลิ้มอยู่ได้
โอ้โหนี่มันมันยังไงล่ะเนี่ยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
ถามจริงขาวทั้งตัวไหมเนี่ย
ขาวทั้งตัวยกเว้นหัวโอ้ย
<laughs> หัวเขียวใช่ไหม
หัวเขียว
เอ
ก็ที่คุยกันไว้ก่อนนู้นยังไง
อ นี่ จะถือศีลกินเย็นนี่ไง
ไม่ใช่ถือศีลกินเย็นตอนนี้จะกินเพลเอาให้อิ่มแล้วจุกเลยทีเดียว
โอ
ก็อย่างที่คุยไว้ไงอาจารย์บอกว่าทำใจได้หรือยังอะว่าจะตอน
้ อืม อ๋อ
เออนี่ไงก็เลยนั่งสมาธิเนี่ยทำใจไงจะตอน
จะตอน อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ก็อาทิตย์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตอนเลย
ทำไมอาจารย์
ความจริงนายย่อนแต่งชุดนี้ก็ดีเหมือนกัน
ดียังไงอาจารย์
เขาเปรียบเทียบว่าคนแต่งชุดขาว
อือฮึ
นี่หมายว่าเป็นคนที่บริสุทธิ์ผุดพอง
ถูก
นอกดี
เออ
ในไม่ดี
อ้าว
ดีเดี๋ยวเดียว
โอ้ย
นอกไม่ดี
ไม่ดี
ในดี
เออ
เดี๋ยวก็ดี
เออ
ดีทั้งนอกดีทั้งใน
ดีทั้งใน
ยังไงก็ดี
เออนี่แหละก็ถึงจะบอกไง
อืม เข้าใจไหมล่ะ
คนเราเขาบอกดีอย่าดีข้างนอกมันต้องดีจากข้างใน
อ่า ดีจากข้างในนี่นะยอน
ฮะ
เคยเห็นไหมคนจีนเนี่ยพอถึงเวลาเขาก็จะมากิน
กินเจ
กินเจ
อืม
ก็ปีนก็ล้างท้องล้างไส้กันสักทีหนึ่ง
ใช่
ละเว้นที่จะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
นี่ไงไอ้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยไม่ว่าหรอกตอนนี้เนี่ยกำลังจะฆ่าตัวเองเขาแล้วเนี่ยอาจารย์
จะจะตอนด้วยเหตุอะไรนึกว่าตัวเองเป็นพันธุ์ไม่ดีเป็นคนที่ไม่สมควรจะแพร่พันธุ์อีกต่อไป หรือว่ามีปัญหาอะไรกับชีวิต
กำลังคิดไม่ตกว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ตอนนี่หมายถึงว่าจะไม่ขยายพันธุ์
เออ
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นต้นไม้เนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ว่าหยุดขยายพันธุ์เนี่ย
ตอนในต้นไม้หมายถึงขยายให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น
นั่นเองกำลังปลงไม่ตกว่าเอ๊ะ
เอ๊ะมันแปลก
มนุษย์สัตว์ตอนแล้วมันไม่ขยายพันธุ์แล้วทำไมพืชตอนแล้วทำไมขยายพันธุ์
อ่า เออมันแปลกเหมือนกันนี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ะ
ฉันก็เที่ยวถามพรรคพวกบอกเฮ้ยใครเป็นคนบัญญัติศัพท์เนี่ย
เออ
แต่ทีนี้มาพูดถึงมนุษย์สัตว์ไอ้ที่ว่าตอนเนี่ย
อือหือ
นะก็หมายความว่าเราดูแล้วสัตว์ตัวนี้
อืม
ไม่เหมาะที่จะแพร่พันธุ์ต่อไปเราตอน
อืม นาน
เหมือนกับมนุษย์เนี่ยฉันก็บอกมันจะไปลงโทษจับไปขังคุกขังตารางแล้วเลี้ยงดูปูเสื่อให้กินอย่างดีทำไม
อืม อืม เออ
ถ้านายอนเป็นขุนโจรไปข่มขืนเขาอะไรเขาก็เป็นก็บุคคนนี้เผ่าพันธุ์ไม่ดีตอน
เออ
แล้วเวลาขังคุกเนี่ยอย่าไปขังในที่ที่เรียบร้อย
อืม อืม
ก็เอากรงไปตั้งไว้ตามสี่แยก
ใช่แล้วก็เอาไปขังไว้ข้างในแล้วมันก็ร้องอิงอิงว้ายจะบ้า
<laughs> ไม่ใช่ตั้งไว้ตามสี่แยกคนผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่าไอ้นี่ทำไม่ดี
เออ พันธุ์ไม่ดี
ไอ้นี่ไม่ดีแต่เดี๋ยวนี้คนบางคนก็เลยอยากเข้าคุก
อืม อืม
เพราะว่าเอาไปบอกว่ามีอาหารกินเลี้ยงดูดีเออ
เออ อยู่ข้างนอกไม่มีกินอยู่ข้างในกินดี
เออบางคนเขาก็ไปคิดอย่างนั้น
เออ
บางคนอยู่ข้างนอกอยู่ดีกินดี
อืม
แต่ก็สร้างคุกขังตัวเอง
เออ
เคยเห็นไหมกำแพงสูงสูงมีหนามแหลมขึ้นไปอีก
ใช่ อืม
มันก็ดูจากข้างดูจากข้างนอกไปมันก็เหมือนอยู่ในคุกเหมือนกันนะ
มันใช่ใช่แต่แต่ความอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างในไง
เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่จิตใจของโยม
เออเอา
มันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เอามาคุยเรื่องตอนดีกว่า
วันนี้จะคุยจะถามเรื่องการตอน
อืมตอนต้นไม้ใช่ไหม
ไอ้ต้นไอ้ต้นไม้เนี่ยไอ้ที่เขาบอกตอนตอนเนี่ย
อืม อืม
ไอ้วิธีการตอนการชำ
ตอนยังไงใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวงงไอ้เดี๋ยวตอน
เอาตอนซะก่อนตอนซะก่อน
นี่ไงมันงงสองอย่าง
อ่า
ไอ้ชำกับไอ้การตอนมันแตกต่างกันยังไง
มันคนละวิธีเลย
เออแล้วไอ้อย่างไหนมันจะดีกว่ากัน
เออเข้าใจพูดมันแล้ว
เออ เวลาเวลาจะไปเอาพันธุ์ไปปลูกจะได้รู้ว่าเฮ้ยกูเอาพันธุ์จากตอนนะไม่เอาจากชำนะ
เออ เออเข้าใจถาม
อืม อ่ะนั้น
คนที่มีความคิดดีๆแบบนี้
เออ
ไม่สมควรตอน
ถูกต้องครับอ่ะปล่อยฮะโอ้
ควรจะแพร่พันธุ์ต่อไป
ใช่ใช่
นี่นายอน
ครับ
คำว่าตอนเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้คนก็ไปเข้าใจว่าหมายถึงเอากิ่งไม้มา
อืม
ควั่นกิ่ง
ใช่
ควั่นข้างบน
อืมฟันข้างล่าง
ควั่นข้างล่าง ขูดขีดตรงกลาง
เออเอามะพร้าวห่อ
ลอกเปลือกออก
เออ
เอากาบมะพร้าวหุ้ม
เออ
แล้วไปเรียกวิธีนี้ว่าตอนซึ่งก็ใช่นะ
เออฮะ
แต่มันเป็นวิธีเดียว
เออ
การตอนบางชนิดเนี่ยไม่ต้องไปควั่น
ครับ
ทำไม้ที่มันออกรากง่ายๆอย่างยี่โถ
อืม
แค่เอามีดไปกรีด สามรอยรอบกิ่ง
อืม
เอาขุยมะพร้าวหุ้มเลย
หุ้มไว้
หรือถ้าเอาฮอร์โมนแต่ไม่ต้องฮอร์โมนมันออกง่ายอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ขุยมะพร้าวหุ้มเลยมัดหัวมัดท้าย
น้ำลดหน่อย
อ่าให้ชุ่มไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกว่าตุ้มมันชุ่มอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
นี่ก็เรียกว่าการตอน
อันนี้ออกรากได้
ออกรากได้การอีกตอนอีกแบบก็เรียกตอนแบบควั่นกิ่ง
เออ มันหมายถึงยังไง
แต่ว่าการตอนอีกวิธีหนึ่งนะ
ครับอาจารย์
ก็คือโน้มกิ่งเอามาทับ เอาดินทับ
อืม
ทับกิ่งเฉยๆเนี่ย
แล้วก็จะเห็นว่าบางเราไปดูบางคนว่าเอ้ยเขาทำอะไรวะน่ะเอากิ่งโน้มลงไปในนี่แล้วงอลงไปในดินนู่นแล้วก็เอาทับไว้
อ่า อ่า อย่างต้นไม้แพงๆอย่างชมนาท
อือฮึ
อันนี้ออกเสียงที่สองอย่างชมนาทก็ได้ชมนาทก็ได้
ครับ ใช่ เออ
ไม้หอม หอมตอนเย็น
อืมอืมอืม
นะฮะ หอมเหมือนใบเตย
ครับ
เดินผ่านเหมือนได้กินลอดช่องน่ะ
อืมอืมอืม
ไอ้พวกนี้ให้ตอนธรรมดาไม่ออก
อ่ะมัน
ต้องต้องโน้มกิ่งมา
อ่า
แล้วก็เอาดินทับอย่างนี้ก็เรียกวิธีการตอน
ครับ อืม
แต่อย่างนี้นะหย่อน
ครับ
ไอ้การตอนเนี่ยบางคนก็ได้แต่สักแต่ว่าทำไปโดยไม่เข้าใจเหตุผล
อืม
เหตุผลจริงๆคืออย่างนี้ ปกติต้นไม้เนี่ยพอมันขยายพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
ไอ้พอมันมันปรุงอาหารสังเคราะห์แสงนะ
อือฮึ
มันก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงส่วนอื่นใช่ไหม
ตามลำต้น
ทีนี้เราก็ไปควั่น
ครับ
ที่เราควั่นเนี่ย
เห็ด
ความยาวระหว่างบนกับล่างเนี่ย
อือฮึ
ต้องเท่ากับเส้นรอบวง
อื
เราคลี่ออกมา
ม ครับ
ไม่ใช่ว่านึกอยากยาวแค่ไหนก็ยาวนะเอาแค่เส้นรอบวง
บางคนไม่รู้ไงโอ้ยตอนอยากได้รากเยอะๆก็ตอนให้มันยาวขูดเอาซะยาวเลย
อ่า เออไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยเดี๋ยวตายฉิบนะเอาควั่นควั่นความยาวเส้นรอบวง
<laughs> ครับ
พอเรากรีดปุ๊บ
อืม
แล้วเราลอกเปลือกแล้วรู้ไหมทำไมก็ต้องขูด
นั่นแหละสิขูดเพราะอะไรเห็นเขาถูดเอาขูดขูดออก
อ่าเวลาขูดเนี่ยอย่าไปเอาคมมีด
อืม
เอาสันมีด
ครับ
แล้วบางคนขูดไม่เป็นขูดอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ได้
เออเอาอย่างนี้ถ้าขูดอย่างนี้เป็นไง
อย่างนี้ข้างบนช้ำ
ครับ
เพราะข้างบนจะเป็นที่ออกราก
อืมอืม
ต้องจะหลดจากบนขูดลงล่าง
โอ
จากบน้ขูดลงล่างจากบนขูดลงล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ข้างบนนี่ออกราก
ใช่
แล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไม่ออกอะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าเวลาเราขูดใช่ไหมขูดนี่คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหาร
อืม ไอ้ใหญ่ๆที่เป็นเมือกเมือกอะนะ
เมือกเมือกนั่นแหละเมือกเมือกที่นายอนเห็นน่ะคือท่อน้ำท่ออาหาร นี้พอเราตัดออกตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เราก็เอาขุยมะพร้าวมาหุ้ม
อืมอืมอืม
และไอ้ขุยมะพร้าวที่มาหุ้มนี่ไม่ใช่ว่าใส่น้ำจนโชกนะ
ครับ
เราต้องเอาขุยมะพร้าวมาเอาน้ำใส่แล้วถ้านายอนบีบถ้าน้ำไหลออกง่ามมือ
อืม ครับแสดงว่า
แฉะไป
ชุ่มไป
แล้วถ้าคลายออกมา
อืม
ไม่จับเป็นก้อน
ครับ
แห้งไป
เออ
แต่ถ้าบีบน้ำไม่ไหลออกง่ามมือคลายออกมาจับเป็นก้อนอยู่
อืม
นี่ความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังดี
พอเหมาะพอควร
ยัดใส่ถุงน้ำจิ้มยัดอัดให้แน่นนะ
อืมอืมอืม
ควรจะให้แน่น
ครับ
แล้วก็ทำไว้ทีเป็นร้อยตุ้มเลย
ครับ
เวลาจะหุ้ม
อืม
หุ้มนะหย่อนก็ผ่ากลาง
อืม
นะผ่ากลางเสร็จ
ผ่ากลางไอไอ ผ่ากลางไอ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 ถุงว่าเออ
ถุงอะถุงถุงน้ำจิ้มอะที่ใส่ขุยมะพร้าว
ครับ เออ
เสร็จแล้วก็หุ้ม ทีนี้เวลาหุ้มก็เอาหัว จุกห้อยลง
ครับ
เอาทางก้นขึ้นทางบน
อืมเพราะอะไรเพราะอะไรต้องห้อยไว้เอาจุกลงข้างล่าง
แล้วเวลาผูก อ่ะน้ำมันจะได้ระบายออกนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเวลาตอนผูกเนี่ย
อ๋อ ครับ
บางคนไม่รู้ไปผูกหัวผูกกลางผูกท้ายไม่ได้ต
อืมครั้บ
องผูกหัวผูกท้าย
เพราะ
เพราะว่าถ้าไปผูกกลางรากมันออกมามันก็ออกแค่ซดท่อนบนเลยไปไหนไม่ได้
อ๋อ
ต้องผูกหัวผูกท้ายแล้วต้องผูกให้แน่น
ครับ
ถ้าไม่แน่นพอตุ้มนี้โยกรากขาดอีกแล้ว
อ๋อผูกให้แน่นถ้าบอกบางคนบอกว่าถ้าผูกแน่นไปเดี๋ยวรากมันจะหายใจไม่ออก
ไม่เพราะมันไม่ได้อยู่ที่รากเราผูกหัวผูกท้าย
อืม
แล้วเวลาที่นายหย่อนมันปรุงอาหารเสร็จใช่ไหม
ครับ
เวลามันจะสร้างอาหารมาปุ๊บมันมาหยุดตรงนี้
อืม
มันก็เลยสร้างเป็นราก
อ๋อ
ส่วนรากเมื่อไหร่จะตัดได้รอสักครู่
<laughs>
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
แหมนี่หัวเราะไม่พักเลยเหรอ
แหม พอไอ้พูด พอพูดไอ้คำว่ารอสักครู่เดียวรู้เลย
ว่า
ว่าจะขยัดไว้อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> อ้าวเดี๋ยวต้องถามต่อ
จ้า
อาจารย์ว่าหลังจากที่มันออกรากแล้วเนี่ย
เออ
เราจะรู้ไหมว่ากี่วันจะออกราก
อ่ะอันนี้แล้วแต่ว่าเราเนี่ย ดูแลตุ้มดีไหม
อืม
ถ้าตุ้มแห้งไป
อืม
ขาดน้ำสิ
อ่า
ก็ต้องเอาไซลิงเนี่ยฉีดเข้าไปในตุ้ม
ก็หมายความว่าในระยะที่เรากำลังชำไอ้ตอนอยู่นี่นะ
ตอนเนี่ยอ่า
เออก็ต้องไปดูว่าตุ้มแห้งหรือไม่แห้ง
อย่าให้แห้งส่วนมากเขาก็เลยมักจะตอนกันตอนฤดูฝนไง
อ๋อทำไมต้องตอนฤดูฝนอาจารย์
อ่ะก็เพราะว่ามือหนึ่ง ตุ้มมันไม่มีโอกาสแห้ง
อืม
นะแต่ถ้าตอนฤดูอื่นก็ได้แต่ต้องคอยดู
ก็
ตุ้มอย่าให้แห้ง
ก็ตอนตอนฤดูแล้งก็ได้แต่ว่าเราต้องรดน้ำบ่อยๆอ๋อครับ
ต้องคอยดูตรงนี้บ่อยๆนะ แล้วที่สำคัญคนทั่วไปที่บอกว่าเมื่อไหร่จะออกมาแล้วแต่ชนิดของพืชบางทีก็ออกเร็วบางทีก็ออกช้า
อืมอืม
ทีนี้เวลาตอน
ครับ
เวลาคนส่วนใหญ่เนาะพอรากเริ่มเกิดปุ๊บ
ครับ
โหดีใจ
อืม
ตัดเลย
ตัดเลยเอายังตัดไม่ได้เหรออาจารย์
ไม่ได้
เอาแล้วกี่กี่กี่
พอรากมันแตกออกมาเนี่ย
กี่วันถึงจะตัดได้
ต้องดูรากลักษณะราก
ครับ
ถ้ารากแตกออกมาแล้วเริ่มแตกเป็นรากแขนง
อืม อ่าอ่าอ่า
จึงจะตัดได้
อ๋อเราจะสังเกตยังไงเป็นรากแขนงต้องแหวก
ตอนแรกมันจะออกขาวก่อน
อ่าอ่าอ่าใช่
นะพอออกขาวมาปุ๊บหลังนั้นจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
ครับ
แล้วก็จะแตกรากแขนงออกมาจากรากเดิมในถุงนั้นมองเห็นเลย
อยู่ในถุงอยู่ใน โอ
ทีนี้นายอน
้ ครับ
คนบางคนไม่รู้ก็ตัดปุ๊บมาก็เอากิ่งทั้งกิ่งนะไปปลูกเลย
อืม
ไอ้อย่างนั้นมันดูแลยาก
ครับเอาตัดนี่ยังไม่ปลูกไม่ได้เหรออาจารย์
ยัง
แล้ว
ถ้าจะให้ดีนะ
ครับ
พอตัดเสร็จปั๊บ
อืม
นายอนก็ควรที่จะเอามาปลูกใส่ไว้ในถุงหรือในกระถางก่อน
อืม
เพราะมันยังอ่อนอยู่เราก็จะได้ดูแลทิ้งเป็นร้อยต้นไง
อืม
แต่ว่า อย่าเสียดายใบนะ ไอ้ตัดมาเนี่ยใบเยอะๆนะ
ครับ
เราก็แต่งใบให้เหลือใบสักสองคู่ก็พอ
เพื่ออะไรอาจารย์
อ้าวถ้ามีไว้เยอะรากมันยังดูดน้ำได้ไม่เต็มที่
ครับ
ใช่ไหมมันยังไม่จับดิน
อ่า ครับ
มันก็ระเหยน้ำไปหมด
โอ้มันไปคลายน้ำทิ้งหมด
ไอ้ต้นก็จะไม่เหี่ยวมันก็เสียเปล่า
ถ้าเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องตัดไว้เหลือสักกี่ใบ
ๆประมาณสักสองคู่สี่ใบ
อืม ครับ
นะประมาณนั้น
เอ้ยแต่บางคนบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้สักสองใบสามใบแล้วอยู่ๆพอใบร่วงอ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าใบร่วงรากไม่เสียมันก็แตกใหม่ได้
อ๋อไม่ใช่ว่าพอใบร่วงปั๊บตาย
ไม่ตายนายอนจะดูต้นไม้ตายไม่ตายเนี่ยเอาเล็บเนี่ยสะกิด
อืม สะกิด
ที่ลำต้น
ครับ
ถ้าหากว่ามันแห้ง แข็งเลยนะมันตายแล้วแต่ถ้าสะกิดออกมา
อ๋อ มียาง
ข้างนอกในใบร่วงหมดไม่มียางอะสะกิดข้างในยังเขียวอยู่
อืม เออเออเออ
เดี๋ยวก็แตกใหม่
อ๋อแล้วจะสังเกตยังไงว่ากิ่งไหนสมบูรณ์และกิ่งไหนไม่สมบูรณ์
เข้าใจไหมล่ะ อ่าอันนี้ก็ดูได้ว่าเวลานายอนดูถ้าเราใส่ถุงใส่กระดินผสมเรียบร้อยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ถ้ารากเริ่มจับดินนะ
อือหือ
ใบใหม่จะแตกละ
อ่า
แต่ถ้าใบใหม่ก็ไม่ค่อยจะแตกหรือแตกมาก็ใช้อาหารสะสมเดิม
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยโตต่อนี่แปลว่ารากมีปัญหา
อือหือ อืม
มีปัญหาเพราะไอ้คนรดน้ำรดไม่เป็น
ครับ
บางทีรดชุ่มไป
เออ
แฉะตายไปฉิบ
อื
เอาแค่ความชุ่มชื้นแล้วตอนแรกอย่าเพิ่งไปออกแดดจัด
ม ครับ
ให้อยู่ที่ร่มรำไร
หมายความว่าเอากิ่งไปปลูกเนี่ยก็จะ
ในถุงเนี่ยไว้ที่ร่มลำไร
อ่า ก็ต้องทำร่มให้เขาด้วย
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะหย่อน
อืม ครับ
อีตอนที่จะเอาไปปลูกลงหลุมเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้แปลว่า นะหย่อนเอาอยู่ที่ร่มลำไรแล้วก็ไปปลูกเลยนะ
<laughs> แล้วไปปลูกยังไงอาจารย์วิธีการปลูก
ฝึกมันออกแดดหน่อย
อ๋ออยู่ๆเฮ้ยเข้าแถวไปออกแดด
อืมเราก็เอาสมมติเรามุงไอ้หลังไอ้สแลนไว้เราก็เปิดมันออกหน่อยให้มันโดนแดดมันมันจะได้ฝึกไง
อืม ครับ อืม อ
เสร็จืแล้วก็ลงมือปลูกถ้าอย่างเงี้ยเป็น
ม อืม
บางคนเขาฝึกต้นกล้านะอันนี้ไม่ใช่กิ่งตอนนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเรียกว่าฝึกกิ่งตอนก็ได้
อืมอืม อืมอืมอืม
บางคนเขาก็พอให้มันฝึกให้มันอดน้ำอดท่าแต่ของเราไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
อืม ครับ
นี่คือการตอนจะชำไม่ทันนะเนี่ย
ถึงถึง <laughs> ไม่เป็นไรถ้าชำวันนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เนี่ยอาจารย์
เออ เออทีนี้การตอนเนี่ย
ครับ
ความจริงแล้ว เมื่อกี้นายหย่อนถามว่าชำกับตอนเนี่ย
อืมอืมอืม
อะไรมันจะดีกว่า
ใช่ใช่
ส่วนมากกิ่งตอนจะแพงกว่ากิ่งชำ
เพราะอะไรอาจารย์
เพราะว่ามาความแข็งแรงจะดีกว่าและกิ่งตอน
อ๋อ อืม
จะถูกกว่ากิ่งติดตา
โอ
ไม่ได้มีติดตาอีกนะ
้ <laughs> วิธีการตอนวิธีการขยายพันธุ์เนี่ยมันหลายอย่าง
มันยังมี ชำ ตอน
อืม
ติดตา
เออ
ต่อกิ่ง
เออ
ทาบกิ่ง
เออ
เสียบกิ่งแล้วเสียบยังมีเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบบนเสียบล่างเสียบกลางโอ้โห
เออ นี่ใช่เสียบตูดซ้ายเสียบตูด <laughs> เอานั้นเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
มันมีหลายอย่างเฮ้ยไอ้นั่นมันไก่ย่างแล้ว ค่อยคุยกัน
เราค่อยคุยเรื่องการชำ
ได้
นะวันนี้หมดเวลา
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
<laughs>